คือหลายคนอาจจะมองว่าแบบพี่จี้แต่งตัวสวย เพราะว่าแบบไปกับน้องพีคหรือเปล่า คือไม่ได้ว่าแบบน้องขับไม่ดีนะ สมมติว่าเขาฟังดู GPS อยู่ใช่ปะบอกให้เลี้ยวซ้ายพีคก็เลี้ยวขวา คติประจำใจคือวันนี้อยู่กับน้องแบบทั้งวันเลย มันก็จะมีคำหนึ่งที่ข้าวฟ่างกับพีคชอบพูด คือพีคบอกว่า เฮ้ย ไปแล้วอะแล้วข้าวฟ่างก็จะพูดว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขับขับอยู่ แล้วก็รถเฉี่ยว มันโอเคพี่ลงไปรถบุบค่ะ หนูรถบุบค่ะ
คือลวดลายของหัวใจ ความลังเลของฉันมันคือกี กา มูเจ
วันนั้นอยู่ที่กินข้าวอะไรเงี้ย แล้วก็มีน้องพีคน้องมีนด้วยอะไรเงี้ย มีน้องมีนด้วย แล้วทีนี้ก็บอกว่าแบบไม่แน่ใจว่าจะไปได้ไหมน้องพีคก็เลยบอกว่าแบบไปพร้อมน้องพีคก็ได้ เพราะว่าน้องพีคจะไปจากหออยู่แล้วอะไรเงี้ย ไปพร้อมน้องพีคแล้วก็มีข้าวฟ่างด้วยหนึ่งคนนะคะ แล้วก็แบบคือก่อนจะไปถึงอะมันทุลักทุเลมากอยากฟังไหมคือหนูคิดว่าหนูจะไม่มีชีวิตรอดแล้วอะจนถึงทุกวันนี้อะหนูไปกับน้องพีคใช่ไหมแล้วทีนี้มาเจอน้องพีคที่หอพีคก็บอกว่า แบบมาถึงยังปึ๊บปึ๊บก็คือรถไปคือเราก็ไม่ได้คิดอะไรคือน้องบอกว่าน้องก็แบบขับรถมาประมาณนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโอเค ขอฝากชีวิตหน่อยนะคะ วันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาฟังก็คือแบบนั่งหน้าก็คือแบบนั่งหลังนั่งเล่นโทรศัพท์ใช่ป่ะแล้วสักพักนึงก็เริ่มมีเหตุการณ์แบบต่างๆ นานาเกิดขึ้นบนรถแล้วเธอนึกออกไหมว่าแบบข้างหน้าก็คือเป็นน้องใช่ไหมเราก็เป็นพี่อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยพี่ก็ขับเขาฟังก็ช่วยดูทางอะไรเงี้ยคือไม่ได้ว่าแบบน้องขับไม่ดีนะ แต่ว่าแบบ หลงสมมติว่าเขาฟังดู GPS อยู่ใช่ปะบอกให้เลี้ยวซ้ายพี่ก็เลี้ยวขวา บอกให้ตรงไปพี่ก็แบบ อะไรแบบเนี้ยอยู่บนรถแบบค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วหนูก็แบบวันนี้เราจะถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะถึงแล้วใช่ปะพี่ก็เลี้ยวผิดฝั่งอะ แล้วแบบตอนแรกก็แบบจะไปถึงไหมนะ แล้วเขาฟังคือต้องไปร้องตอนแรกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าจะไปกินข้าวกันก่อนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบคือหนูเงยมาทีไรหนูไม่ทันทุกทีเลยอะคือมันไปแล้วอะมันเหี่ยวแล้วอะมันผิดไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วคติประจำใจคือวันนี้เหมือนรู้สึกอยู่กับน้องแบบทั้งวันเลยอาจจะด้วยความแบบนั่งรถนานอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็จะมีคำหนึ่งที่ข้าวฟ่างกับพีคชอบพูด คือพีคบอกว่า เฮ้ย ไปแล้วอะแล้วข้าวฟ่างก็จะพูดว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคำนี้ใช่ไหมมันจะเป็นคำที่หนูได้ยินบนรถบ่อยมาก คือหนูได้ยินคำว่าไม่เป็นไรประมาณ10รอบ มีจังหวะหนึ่งที่ขับขับอยู่ แล้วก็รถเฉี่ยวเฉี่ยวแบบเครก เป็นเสียงแบบเป็นน่าจะเป็นรอยขีดที่รถเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่ก็พูดว่าแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันก็แบบเอาจริงดิคือไม่เป็นไรหรออะไรอย่างงี้ แล้วทีนี้ก็แบบพอจะไปถึงบอกเลี้ยวซ้ายพี่เลี้ยวขวาไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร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 อีกแล้วหรอคือบางอย่างเราก็เป็นอะไรบ้างก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบผจญภัยกันมาจนถึงที่หมายอะไรเงี้ยหนูก็ขอบคุณที่มาทัน คือมันเฉี่ยวแบบว่าคือพีกลับมาทางตรงใช่ไหมแล้วมันมีรถแบบตรงมาแล้วทีนี้มันเหมือนยึกยักกันอะไรเงี้ยมันก็เบี้ยว แล้วก็แบบน่าจะเป็นรอยขีดกับบนแท็กซี่อยู่อะไรประมาณเนี้ยแล้วจังหวะนั้นอะคือหนูนึกออกปะว่าหนูคือ react ของคนทางบ้านว่าแบบฮะมันแบบไม่ได้แล้วแล้วทีนี้คือรุ่น3อะเป็นอะไรไม่รู้กับไอศครีมไอติมอะเวลาหนูไปโรโชกับน้องใช่ไหมน้องก็จะชอบพูดว่าเบรกนี้หนูจะไปกินไอติมรุ่น3ทุกคนชอบกินไอติมหนูไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชอบกินไอติมขนาดนั้นแล้ววันนี้หนูค้นพบแล้วว่าน้องชอบกินไอติมขนาดไหนรู้ปะคือเราไปที่ที่หนึ่งที่เขา mass ใน TikTok อะ feel แบบว่า homemade อะเป็นไอติม homemade ใช่ไหมแถวแบบบรรทัดทองอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้จะไปที่นั่นตอนแรกอะน้องมีร้านในใจจะนั่งตุกๆไปรู้ป่ะว่าทำไมถึงไม่ไปความคนไทยใช่ป่ะเราต้องต่อราคาคือเราเสียหน้าไม่ได้แต่ถ้าต่อราคาไม่ได้ก็ไม่ไปค่ะเหตุมันเกิดที่ว่าคือพี่จี้อะวันนี้พี่จี้แต่งตัวสวยเพราะว่าพี่จี้จะถ่าย H&M นะคะ H&M คือหลายคนอาจจะมองว่าแบบพี่จี้แต่งตัวสวยเพราะว่าแบบไปกับน้องพีคหรือเปล่าอันนี้ไม่มีคนถามนะพี่จี้พูดเอง ไว้นะคะก็คือว่าไปถ่ายรูปเนาะไม่ได้แบบเพราะว่าไปกับน้องพีคนะคะก็คือมาแถลงข่าวก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นสื่อใช่ไหมคะไม่มีใครเลิกลากทั้งนั้นนะคะ <laughs> วิร้อนตัววิตายแล้ว <laughs> เราต่อก็คือว่าน้องอยากกินไอติมมากถึงขนาดแบบว่าจะไปตุกๆเพื่อนั่งไปกินแล้วทีเนี้ยเหมือนน้องล่อซื้อหนูมาพอดู INDYCAMP เสร็จใช่ปะก็แบบว่าเดินออกมาข้างนอกแล้วหนูก็งงว่าทำไมถึงไม่ไปรถน้องบอกว่าอ๋อพี่เรายังไม่กลับกันหรอกนะแล้วก็เดินผ่านป้ายรถเมล์นึงแล้วก็เดินต่อไปอีกคือเดี๋ยวเราจะไปกินไอติม เอ้าแล้วทำไมไม่ซื้อในห้างอะไม่ไอติมที่หนูจะกินมันไม่ได้อยู่ในนั้นต้องนั่งตุกๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็นั่งตุกๆกลับมาขึ้นรถที่นี่แล้วก็ค่อยกลับหอหนูก็แบบ คือไอติมมันต้องไปขนาดนั้นเลยเหรอคือไอติม10 กว่าร้านในห้างก็คือไม่ชอบเลยเหรอสักหนึ่งอันก็คือไม่ชอบเลยสักร้านหนึ่งทีนี้ไปถึงตุกตุกเรียงกันแถวไปรถเมล์ประมาณแบบว่า 5-6 คันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็ไปคันแรกเขาฟังมาเลยพี่คะ ไป คือน้องพูดว่าอะไรสักอย่างนึงแหละไปแถวนี้เท่าไหร่คะเขาบอกว่า80เขาบอก80เขาฟังก็มาเลยโหพี่ มองหน้ากันก่อนอะไรเงี้ยบอกโหพี่80เลยเหรอ อ่ะอันนี้ละกันมา3คน60ได้ไหมล่ะคนละ20แล้วก็มองหน้ากันมองหน้ากันคือหนูอ่ะก็ไม่ค่อยได้ขึ้นอยู่แล้วก็ไม่รู้ไงว่าแบบมันต้องราคาเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ถูกปะแล้วคราวนี้พี่เขาก็แบบไม้แข็งอ่ะเขาก็พูดว่า ไม่ได้อ่ะ80 80อะไรอย่างงี้ฉันก็แบบว่าเอ๊ะฉันจะช่วยน้องดีไหมนะฉันว่าฉันก็แบบเลิศอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่พี่เขาแบบค่อนข้างซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่กล้าต่อแหละ ทีนี้เราตัดสินใจที่จะเดินไปคันที่สองเพราะว่าพี่คนแรกไม่รับเรื่องซึ่งจริงๆอะถ้าพี่เขาบอก100แล้วเขาลดเหลือ80ก็คือไปแล้วนะ <laughs> แต่ว่านี่เขาเริ่มมา80ไงจริงๆหนูอยากบอกว่าถ้าพี่แบบแพงมาเลยแล้วค่อยลดเนี่ยอันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ข้าวฟ่างและน้องๆหนูแต่ว่าเราเดินไปคันที่สองใช่ไหมอันนี้คือช็อตที่ทำให้เราอะไม่ได้ไปกินไอติมร้านนั้นก็คือไปคันที่สองข้าวฟ่างเดินไปเลยมั่นใจมากคันแรกไม่ลดให้ใช่ไหมได้ฉันก็เดินไปคันที่สองพี่คะไปที่นี่เท่าไหร่คะพี่ก็พูดว่า100มันก็มองหน้ากัน ประมาณว่าแบบ แต่คันแรกก็80ก็เดินเลยมาแล้วไงแต่คันนี้100เดินต่อไปจะ120ไหมยังไงก็เลยแบบมองหน้ากันพี่ก็เลยพูดขึ้นมาเลยพี่ เราขับไปก็ได้นะเราเอารถมา ประมาณว่าแบบว่าขับรถไปก็ได้นะพี่ เพราะว่าแบบอะไรหน้ามันชาแล้วไงคือหนึ่งคือต่อไม่ได้คันที่สองคือแพงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆหนูก็ไม่ได้แบบอยากไปแหละอะไรอย่างเงี้ยหนูออกแนวแบบหนูอยากขับเองแหละคืออยู่ดีก็แบบไม่ขี้เกียจแล้วไงก็คืออยากขับเองเป็น feel แบบอยากมีรถส่วนตัวอะไรอย่างงี้พี่ก็เลยมาเลยพี่เดี๋ยวไปรถหนูคือเดินผ่านแบบตากฝนมาแล้วนะแล้วก็ผ่านป้ายรถเมล์แล้วก็เดินกลับไปแล้วก็แบบไปลานจอดรถอะไรเงี้ยคือความคนไทยอะนึกออกไหมถ้าอาจจะแบบลดให้5 บาทก็ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบถ้าไม่ลดก็มันก็แบบคือคนไทยอะมันขอต่อหน่อยพี่10 บาทก็ได้10 บาทก็ไป นั่นแหละก็จบเรื่องนี้ไปสรุปว่าก็ขึ้นรถไปกินไอติมแถวบรรทัดทองแบบ homemade แต่ว่าหนูไม่ได้กินไอติมหนูไปกินโตเกียวอะไรเงี้ยซึ่งโตเกียวคือจังหวะซิทคอมเหมือนกันจังหวะเดินกลับใช่ปะคือมันเป็นร้านขายโตเกียวแล้วหนูเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้โตเกียวแบบมันแพงขึ้นเหมือนกันนะเขาเขียนว่าอันละ5 บาท4 บาทอะไรอย่างงี้แหละแล้วเขาก็ทำใช่ปะทำเป็นแป้งอะไรเงี้ยคือนึกออกป้าเมื่อก่อนอะคือเราอยากกินโตเกียวแบบกรุบกริบแบบ20 บาทอะ20 บาทมันก็กรุบกริบมันก็อร่อยมันก็แบบโอเคมันก็พอแบบว่าลองท้องได้ใช่ปะแล้วทีเนี้ยคือหนูไม่ได้ว่าร้านนี้ขายแพงนะแต่หมายถึงว่าแบบว่าเราโตขึ้นไงทุกอย่างมันก็แบบแพงขึ้นอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็เดินกลับมาแล้วหนูก็เห็นแบบว่าโอเคนั้นเอาแบบหวานเค็ม20ค่ะแบบรวมกันอะไรเงี้ยใช่ปะแล้วจังหวะที่เขาทำแบบเขาปั้นอ่ะเขาปั้นลูกอ่ะคือมันอันเท่านี้ใช่ปะอันเท่านี้แล้วแบบมันอยู่ครึ่งกระทะเองอ่ะหนูก็เลยแบบพี่คะ25ก็ได้ค่ะแล้วเขาก็ทำเพิ่มนิดนึง พี่คะหนูเอา30เลยค่ะ <laughs> แล้วแบบ แล้วพีคกับเขาฟังก็คือยืนขำหนูมาแบบว่า <laughs> ก็คือจะให้เขาทำไปเรื่อยๆจนถึงแบบ100 บาทอะไรประมาณเนี้ยก็คือกลัวไม่อิ่มไงก็เลยแบบพี่คะ30ก็ได้ค่ะเขาก็นั่งปั้นใหม่อะไรเงี้ยนั่งแบบทำจังหวะที่แบบรู้ว่าแบบค่าครองชีพมันสูงขึ้นเหมือนกันนะก็คือจังหวะที่หันไปหาพีคแล้วจังหวะที่แบบโตเกียวเพิ่งจะเริ่มทำอ่ะแล้วร้านมันห่างกันไม่ไกลอ่ะพีคพูดขึ้นมาว่าพี่หนูเดินกลับไปซื้ออีกดีปะหนูกินหมดแล้วอ่ะ คือมันกินแบบว่า แบบมันกินน้อยมันกินแบบว่า 2-3 คำมันก็หมดเลยอะหนูก็แบบก็ทันนะพี่ว่านั่นแหละก็เลยแบบได้กินโตเกียวนะแล้วทีนี้แบบคือหนูก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วใช่ปะแล้วเราก็กลับบ้านเขาฟังก็คือกลับเองอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันกลายเป็นว่าหนูอะต้องนั่งดูทางให้น้องใช่ปะเพราะว่าหนูนั่งหน้าแล้วพี่ก็แบบเป็นคนขับก็ขับไปเรื่อยๆหนูคิดว่ามันคงไม่มีอะไรแล้วแหละแล้วน้องก็ขับแบบชิลสบายแล้วก็เปิดเพลงอะไรอย่างงี้ใช่ปะพอใกล้ๆถึงหอจังหวะที่จะเลี้ยวเข้าซอยแบบหอใช่ปะคือใจหนูหายไปเลยคือหนูแอบคิดในใจว่าเออว่ะรอบนี้แบบโฟล์มากเลยอาจจะแบบเป็นทางที่ชีแบบคุ้นเคยแล้วใช่ปะจังหวะที่หนูคิดในใจว่าแบบเอ้ยเออเก่งเก่งแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะเลี้ยวปุ๊บใช่ปะ คือเขาอธิบายไงดีอะคือมันจะมีเนินแบบนั้นนิดนึงมันเป็นซอยใช่ปะมันก็จะมีแบบเป็นเงี้ยฟุตบาทอะให้เราขึ้นใช่ปะจังหวะที่เลี้ยวเข้าอะโหรถลอยแบบ กระโดดแบบปึ๊บล้อใช่ปะโดนฟุตบาทแล้วก็กระเด้งออกปึ้ง <laughs> แล้วก็กระโดดพื้นตึง แล้วก็แบบก็เลี้ยวเข้าซอยแบบไม่เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่คือหน้าหนูอยู่อย่างเงี้ยสติหนูหลุดไปแล้วแบบ คือจะถึงหออยู่แล้วคือเฮือกสุดท้ายของชีวิตหนูอะก็คือแบบรถลอยแต่คือมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่มันลอยไงมันแบบวึบบุ้มแล้วก็ หันไปหาพีคพีคก็พูดคำเดิมว่าไม่เป็นไรพี่มันโอเคมันโอเค หนูหันไปบอกพีคพีคพี่ว่ามันไม่โอเคนะจริงๆพี่ว่าแบบมันลอยอยู่นะเมื่อกี้มันโอเคพี่มันนิดเดียวพี่มันน่าจะมีรอยนิดเดียวพี่ลงไป รถบุบค่ะหนูรถบุบค่ะฟุตบาทรอดแต่รถไม่รอดเนาะหนูชีวิตดีๆที่ลงตัวแต่ตั้งแต่วันนี้มายังไม่มีอะไรลงตัวเลยตั้งแต่ขึ้นรถพีกอะอันนี้คือทุกคนอาจจะแบบคิดว่าเอ้ยรีวิวเวอร์หรือเปล่าก็คือเรื่องจริงทั้งหมดคนแสดงบนรถ3คนก็คนจริงๆแต่ว่าน้องพีคแบบมีสติดีมากคือมันไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นนะจริงๆ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.